สวัสดีครับอยู่กับผมในรายการ บาสเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแคสเกม Minecraft Pocket Edition ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Skywars ครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากที่ผมหายไปนานไม่ได้ลงคลิปเลย ก็เพราะว่าช่วงปีใหม่ครับ ผมกลับบ้าน และพ่อผมยังไม่จ่ายค่าเน็ต ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นครับ ก็เพิ่งได้มาเล่นเองครับ โอเค ครับแล้วก็ใส่รองเท้ากางเกง โอเค เอาหายไปด้วย ไปเปิดกล่องตรงนู้นกันครับ เฮ้ย แหลกแหลกหายแล้วก็ อุ้ย หมวกเหล็ก หาชุดเกราะไม่ได้ มีตรงนั้น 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 มี เอาแค่อาหาร ไม่มีเกราะเลย ก็ไปข้างนี้กันเถอะ ข้างในนี้ มันมีอะไรไหม อุ้ย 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 ขึ้นไปข้างบนครับ มีบันได อุ้ย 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 จะตก นี่ไงบันได อุ้ย กล่องนั้นเยอะ สวัสดีฮะ คือว่าคุณเป็นแอดมินเหรอ เอ้า แห่กางเกง โซ่ เรียบร้อย ในนี้ไม่มีชุดเกราะ เอามาแค่หายครับ เจอชุดเกราะแล้ว สวัสดีฮะ ใช้เกราะกัน เอา อุ้ย เลือดลด โอ้ย เพื่อนมาโทรมาตรงนี้ จบเลย ค้าง รอแป๊บนะฮะ แล้วก็ผมค้าง โอ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เก็บตัวไม่ได้ เอ้า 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 ตายเลย What the เฮ้ย ตายแบบงงๆ ขอดูคนข้างล่างที่ฆ่าผมหน่อย ลงไม่ได้ ทำไงดี กระตุกกระตุก ตุก อย่า หยุดเดี๋ยวนี้ โอเค ลงไปดูคนที่ เอ้า มันไปเองครับ ซึ่งผมยังไม่ทำอะไรเลย ดู โอเค หายแล้วเราไปลงดูคนที่ ฆ่าผมกัน ฆ่า เงี้ยว โอ้ นั่นไง นั่นไง คนนี้แหละ น่าจะเป็นคนนี้แหละครับ เอ้า ก็เป็น คนลอยได้เหมือนเรานี่ แล้วใครฆ่าผมอ่ะ หรือว่าผมโดดตายเอง อ๋อ ยังเหลือหนึ่งคน ใครเนี่ย อ๋อ ฮะ ผมไม่เห็นตัวเขาครับ เฮ้ย นี่นาย อ๋อ นี่ไง แต่ตัวเขาอยู่ไหนหรอ นี่มันไม่ใช่คนแน่นอน ตัวเขาหายไปไหนหรอครับ ซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะทำนานๆหน่อยครับ ก็อาจจะบ่นไปเรื่อย หน้าบงหน้าเบื่อ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ย ครับเดี๋ยวผมขอ ดูที่กี่เวลาแล้ว 4 นาที แล้วผมไปเล่นมินิเกมอื่นรอ โอเค เรามาเล่นมินิเกม เบสบอล เฮ้ย แหลก อ๋อ เซิร์ฟเต็ม น่ะ เล่นต่อ เดี๋ยวจะล็อกอินให้ดูครับ ทับ LOGIN นี่ผมล็อกอินได้แล้ว อันนี้เราเล่น อีกสัก หนึ่งมินิเกมกัน ไปเลย What โอเคมาแล้ว เอาละครับอยู่กับผมในรายการบ้าเกมเมอร์ กูจะพูดซ้ำทำแปะอะไรวะ โอเคมาแล้ว แล้วก็มาต่อกันอีกมินิเกมหนึ่ง รอเวลาสัก 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12เฮ้ย มันมี อ๋อ มันมีแขนนี่หว่า นึกว่าจะเป็นคนต่อบล็อกมา 3 2 1 ลุย อะ แอะ เปิดกล่องแรกกัน หมวก แล้วก็บล็อกหิน อุ้ย เห็นหมวกเหล็กแวบๆ เอ้า เสียเวลาไหมเนี่ย ก็ต้องไปหาการ ต้องไปการเอาอาวุธ กล่องนี้ โอเค มีดาบแล้ว แต่อาหารเราไม่มี เอาจะทำ โอเค เอาเนื้อดิบได้กัน นี่ มีเนื้ออยู่หนึ่งชิ้น เอามาทำแปะอะไร แล้วก็ขึ้นไปดูข้างบน หวังว่าคงจะไม่มีคนมานะ อุ้ย มีคนตายไปแล้วฮะ ใช่เปล่า เอ้ย กล่องเปิดเองได้ What the ไม่ต้องสนฮะ เราจะไปเลย 1 2 What ไม่มีนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เสร็จแล้ว แอปเปิ้ล ซึ่งตอนนี้ผมไม่เห็นใครทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่น ท่านผู้ชม เฮ้ย มีคนตัวมาว่ะ ยังไง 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 What the เขาไปไหนแล้วอ่ะ น่าสงสัยแฮะ เอ้า ตกลงผมชนะ โอเค ไม่อยากจะเชื่อ เมื่อกี้เขาน่าจะตกตายนะครับ โอเค สำหรับมินิเกมนี้ผมก็ต้องจบเพียงเท่านี้ โอเคครับ สำหรับมินิเกมนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ และก็แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาละ สำหรับมินิเกมนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน โอเคครับ เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ